รู้ไหมว่าเป็นเวลากว่า สิบแปด ปีแล้วนะที่จูจีฮุนไม่ได้มีผลงานแนวโรแมนติกคอมเมดี้เลยนับตั้งแต่ที่เป็นเจ้าชายเย็นชา และนี่คือผลงานแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องแรกของเขาในรอบ สิบแปด ปีใน LoveYourEnemy นี่แหละ rom-com ที่ใช่กับนักแสดงที่ชอบ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะว่าด้วยเรื่องราวของเขาและเธอที่เกิดมาชื่อจีวอนเหมือนกัน แต่ว่าครอบครัวเนี่ยเป็นอริกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทั้งสองคนเนี่ยเติบโตกันมาเป็นคู่กัดกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เด็กจนโต จนกระทั่งวัยรุ่นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยระหว่างกัดกันไปไปมาๆก็เกิดความรู้สึกที่มันเกินต้านจนเกิดชอบกันรักกันขึ้นมา แต่แล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยก็ลงเอยด้วยการเลิกราแล้วก็แยกย้ายกันไป จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานถึง สิบแปด ปีค่ะ พระนางของเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง โดยที่ปัจจุบันนางเอกของเราเป็นครูสอนพละในโรงเรียนเดิมที่เคยเรียน ในขณะที่พระเอกของเราเข้ามาเป็นประธานที่ดูแลมูลนิธิโรงเรียนคนใหม่ การกลับมาเจอกันของเขาทั้งสองคน จะส่งผลต่อหัวใจขนาดไหนก็ต้องไปรอติดตามไปด้วยกันนะคะ แค่สองตอนแรกพระนางของเราไม่ว่าจะเป็น part อดีตหรือปัจจุบันเนี่ยก็คือตีกันไม่พักแบบลิ้นกับฟันของแท้ คือเราชอบฉากที่แบบเขาหยิกแก้มกันหรือว่าตอนที่ขัดขากันในที่ประชุมจนถึงขั้นยกนิ้วกลางให้มากๆเลย คือมันตลกแล้วก็ real มากๆ แล้วก็ต้องยอมรับในฝีมือของนักแสดงในเรื่องนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าพระนางของเราเนี่ยเป็นสายคุณภาพกันทั้งคู่ การแสดงของเขาก็เลยแบบเข้าที่เข้าทางเอามากๆ เอาจริงๆ คือเราประทับใจตั้งแต่ casting ในวัยเด็กแล้ว คือเคมีดีในทุกๆรุ่นจริงๆ ส่วนตัวคือชอบคาแรคเตอร์พระเอกในเรื่องนี้จริงๆนะทุกคน คือเขาหล่อแต่เขารั่วของแท้เลย เวลาเจอนางเอกเนี่ยจะมีซีนให้หลุดขำได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นตอนที่แบบแสดงอาการไม่พอใจที่นางเอกจำไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วนางเอกไม่ได้ใส่แว่น หรือว่าตอนที่พยายามทำหน้าทำตาเอาชนะนางเอก หรือว่าตอนซีนที่แบบล้มลงถังเนี่ย คือแบบมันตลกแล้วก็ขำเหนื่อยมากจริงๆ คือทุกคนต้องไปดูเองจริงๆนะสำหรับใครที่กำลังโหยหา rom-com ก็ต้องเรื่องนี้เลยนะคะ มาตั้งตารอดู LoveYourEnemy ไปด้วยกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ มีทั้งหมด สิบสอง ตอน stream ได้เลยวันนี้บน Disney Plus Hotstar นะคะ